มาในเจ้าบอกให้ฉันนะขโมยตังค์ มาสิ ภารกิจของฉันก็คือขโมยตังค์ให้ได้ครบ30,000จะเอาไปเสริมนมเสริมอกให้ใหญ่8 ฟุตไปเลย อุ๊ย ยีเงินทองเงินทองไหลมาเทมา อีแท่งอันนี้มันคืออะไรอะเออช่างมันเถอะ ในอันต่อไปล่ะมีอะไรไหมไม่มี อุ๊ยพวกเทียนอันนี้มันก็ราคาเยอะดีนะแต่ฉันเอาไปไม่ได้นะมันไม่มีมูลค่า ไหนดูสิ มีอะไรให้ฉันขโมยอีกไหมเนี่ย หล่อน สร้อยที่คอหล่อนน่ะฉันขอได้ไหม ฉันจะเอาแล้วนะเออหันมามองนี่ อ่าน ฉันบ้าเหรอ เธอกำลังมาหาฉันเธออยู่ในหุ่นเหล่านี้ฮะ หล่อน ตกลงหล่อนเป็นคนหรือว่า เป็นกระเทยใช่ไหม ฉันรู้นะว่าหล่อนเป็นกระเทยนะ อันนี้ก็มาแหกอะไรตรงนี้คะ โอ๊ย ฉันจะเลยจะบ้า เอามาให้หมดค่ะไม่ให้เหลือจะยกเขาบ้านร่องนี้ค่ะ อุ๊ยเงินทองเงินทองเงินทองเริ่มมาเทมารวยแล้ว ดูสิถ้วยการน้ำชาอันนี้มันจะต้องมีมูลค่า5 ล้านบาท เงินทองรวยรวยรวยวันนี้รวยค่ะ รวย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  ฉันรู้นะว่าเป็นแบงก์กาโมนะฉันจะเอาระเบิดมาระเบิดบ้านหลังนี้ โอเค อุ๊ย คุณนายค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยชุดสวยจังเลยอยากให้เราใส่บ้างได้ปะ อันนี้คือใส่ชุดอะไร จะไปวัดหรอเออไม่ใช่เรื่องของเรานะทุกคน บ้านมันดูประตูนี้กัน ไหนดูสิ มีอะไรหรือเปล่านะ กุญแจอะไรอ่ะ เอาไปได้ปะ ไม่ได้ ฉันหนังสือก็ไม่มีอุ๊ย อะไรอ่ะอ่าน W N U R on โอ้ยอ่านไม่ออก ที่พูดโอ้โห อุ๊ย อะทุกคน ทุกคน แกทำไมเขาแหกแบบเนี้ย เออซึ่งมันเธอไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ <coughs> ทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย ฮะ <coughs> อุ๊ยอีกระเทย อีกระเทย <laughs> อุ๊ยเอาไปได้ปะ อุ๊ย อุ๊ย ตุ๊กแก ไหนดูซิในตัวนี้เปิดไม่ได้มันหลอกก็ โอ๊ยแล้วใครเชิญอะไรมาเนี่ยไม่เชิญ ไม่รับค่ะ อุ๊ยกันน้ำชันนี่จะต้องมีมูลค่า5 ล้านบาท <coughs> อุ๊ยแกจะ20,000แล้วจะรวยแล้ววันนี้รวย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  ไหนดูซิมีตังค์หรือเปล่านะ <coughs> โอ๊ย ในตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้างอ่ะ มีแต่ไวน์หล่อนใครสอนหล่อนแต่งหน้าเนี่ย เฮ้ยมาร้านฉันดีกว่าฉันแต่งหน้าสวยหล่อนแต่งหน้าเองอ่ะไม่เหมาะเลย อะ <coughs> อุ๊ย ฉันรู้นะว่าเมื่อกี้เนี่ยเธอน่ะ อุ๊ยไวน์พวกนี้มันจะต้องมีมูลค่า5 ล้านบาท หล่อน เรามายืนเกะกะอะไรตรงนี้น่ะ ปิดไฟทำไม โอ๊ย ก็รู้นะว่าเดี๋ยวนี้ค่าไฟแพง ค่าไฟบ้านเธอขึ้นใช่ไหมเธอเลยต้องหัดปิดไฟเนี่ย อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะหม้อน้ำซุป ไม่มีอะไรให้เราเลยเหรอ โอ๊ยแล้วปิดไฟได้แล้ว ก็รู้นะว่าเดี๋ยวบ้านน่ะ พวกหล่อน นี่หล่อน กุญแจเดินทาง เอ๊ะอันนี้ห้องเดิมปะทุกคน น่าจะห้องเดิมแหละ <coughs> แล้วมาอะไรมาตกอะไรตรงนี้เนี่ยโอ๊ย อะ ตะเอ๋ จะมานอนแหกอะไรตรงนี้คะ เปิดได้ปะ วีเปิดได้แล้วดะ เข้าแล้วกันนะกองเงินกองทองตรงเนี้ย พอดีว่าจะเอาไปเสริมอก ไซส์8 ฟุต <laughs> แน่เดี๋ยวแส มุยแล้วตรงนี้เอาอะไรมันกันเรียกกันลาดเนี่ย room key room key อะไรอุ๊ยคุณนายค่ะมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะแต่ขอเอาตังค์ก่อนนะคะ อะ <laughs> แล้วจะกระโดดมาตรงนี้ทำไม ก็รู้นะว่าต้องกลับไปคือมันจะไม่ต้องมาให้เสียเวลาก็ได้นะแก สวัสดีค่ะคุณนาย ฉันยังไม่ต้องเอาไปเลยไม่ได้หรอ โอ๊ย น้อยว่ะ คือมันก็รู้ว่าต้องใช้ใช่ไหมแล้วทำไมมันไม่เอาไปเลย เดี๋ยวฉันจะจำทางมาห้องนี้ได้ไหมวะเนี่ย เปิดอุ๊ยเปิดได้ด้วยว่ะเลิศ <coughs> อุ๊ย เธอมายืนอะไรตรงนี้อ่ะ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ยอันนี้มันศพคนเลยอ่ะ แล้วมาปิดไฟอะไรก็รู้นะว่าเดี๋ยวเนี่ยค่าไฟมันแพงมันก็ไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิดมันจะยิ่งแพงขึ้นนะแก แล้วมันมีเลือดอะไรตรงนี้ เลือดเห็ดเปล่าวะเออไม่ใช่นะ อันนี้อะไรอ่ะ มีอะไรให้ขโมยบ้าง รูปภาพห้องนอน เดี๋ยวนะแก ตรงนี้คือห้องใช่ไหม ไปอีกห้องนึงมันจะเป็นห้องนอนใช่ปะ โอ๊ย ตุ๊กแก ไม่ล้นแหกแล้วหรอ อ่ะ ทุกคนคะเรามีความลับจะบอก ทางออกอยู่ไหนวะ แก ทางออกอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นี่เอง จะปิดทำไมเอ้ย อุ๊ยกุญแจห้องอะไรอะ คีย์จัดเก็บ ขอโทษนะที่รัก ตอนนี้ฉันตระหนักว่าฉันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ใครก็ตามที่อ่านจดหมายนี้ ฉันต้องสารภาพสิ่งที่ฉันทำจุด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  เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูค่ะ เนี่ยแหละทุกคนเราชอบหลงอ่ะ และอีกุญแจห้องจัดเก็บอันนั้นมันคืออันไหนวะ หรือว่าห้องนี้คือห้องจัดเก็บ แต่จำได้นะว่ามาแล้ว โอ้ยฉันจะงงกับบ้านหลังนี้จริงๆ <coughs> อุ้ยห้องนี้เปิดได้ว่ะเลิศเลิศเลิศ มีอะไรให้ขโมยบ้างไหม อุ้ยแก รวยละ ฉันรวยละ นายจ้างคือภูมิใจในตัวฉันที่ฉันทำสำเร็จ โอ้ยอย่าเพิ่งปิดไฟได้ไหม ก็รู้ว่าบ้านไฟอ่ะมันค่าไฟแพง ไม่ต้องมาปิดเปิดได้ไหม หืม ปิดไหนด้วย มีมารยาทอะ มาเอาอะไรคะ อะ อีดอก จะไปเดิน Miss Universe หรอคะ เออรถแบบเนี้ยแหละผ่านผ่านผ่าน confirm ค่ะ confirm อุ๊ยกิมิกิมินัสกันอยู่ คุณนายค่ะ ฉันน่ะมีอะไรจะบอกอ่ะ อุ๊ยเรื่องทอง มันมีหุ่นน่ะ ขโมยชุดคุณนายไปค่ะ คุณนายอ่ะจะยอมเหรอคะ โอ้จริงเหรอจ๊ะ ฉันว่าเขาคงไม่มีปัญญาซื้อนะ เขาก็เลยต้องขโมยชุดฉันไปน่ะ ขอบคุณมากนะที่มาเตือนฉันน่ะ นี่อีตัวเนี้ย อีตัวนี้เลยค่ะ อะไรเอ่ย คืออะไร คุณนายคะเมื่อกี้มันก็อะไรขึ้นแล้วกัน เออ นั่นคือสิ่งที่ฉันตายนะจ๊ะ เธอลองอ่านข้อความตรงนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะคุณนาย ฉันฆ่าภรรยาของฉัน เพราะเธอทำให้ฉันบ้า เธออยากให้ฉันทำตุ๊กตาเพิ่มขึ้น วันหนึ่ง ฉันไม่สามารถรับได้แล้ว ฉันจะใส่ยาพิษหนูลงไปในมื้ออาหารกลางวันของเธอจำจะหุ่น นี่หล่อน ฉันมีอะไรจะต้องสะสางกับแก แกน่ะใช่คุณนายไหม หืม อย่ามาถามฉันนะ อุ๊ย ตรงนี้ยังไม่ได้ค้นหรอ ไม่มีอะไร คุณนายค่ะ ห้องคุณนายนี่หนูค้นไปหมดยังคะ อุ๊ย ตรงนี้ก็เปิดได้ ห้องโถงหรอ เราออกไปเลยได้ปะ มันติดอยู่ อุ๊ย อันนี้ยังไม่ได้ค้นอีกหรอ อีหล่อน อีตัวนี้อีกแหละ โอ๊ย ห้องอะไรอะ ห้องอาหาร แก ฉันว่าฉันจะเริ่มมึนงงแล้วแหละ ห้องที่ประตูยังปิดอยู่เพราะเราจะต้องค้นให้หมด ไหนเราใช้ห้องอะไร มาทำอะไรคะเนี่ย วิมองเราเหรอ ก็เท่าเทละค่ะ ขออะ มันมองไปตรงนี้ว่ะ เออ ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเรา นั่งได้ไหมอะเหนื่อยแล้วอะ ก็เหลือแค่ตรงนี้ที่ยังไม่ได้เปิด จะได้ตังค์ครบหรือไม่ เออ ก็ <coughs> ฉันเนี่ยจะงงก็เพราะว่าแหละ แกฉันว่าฉันจะต้องติดอยู่ดีเพราะฉันลงทางบ่อยมาก ห้องนอนของหุ่น แล้วมันนอนเรียงตัวอะไรกันตรงนี้ เออช่างมันเถอะ เรามาไปห้องให้ห้องไปห้องไหนต่ออะ แกฉันว่าฉันจะเริ่มงงแล้วเนี่ย แต่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิด โอ๊ย มาเอาอะไรคะ อุ๊ย เธอโดนตบมาเหรอ แล้วเธอจะไปไหนเนี่ย ทุกคน มันให้เราตามไปหรือเปล่า ไป นำฉันไป เออ ไป เธอโดนตบใช่ไหม ทุกคนเห็นแก้มปะ เธอโดนตบ อ่ะแล้วไม่ไปต่ออ่ะ อย่าบอกนะ อันนี้ปะ ฉันไม่ต้องการมันตอนนี้แต่ฉันต้องไปทำอะไร ฉันต้องทำยังไง อะไรที่ไหนอย่างไร อีหุ่นนาส้นตีนตรงนั้นมันอยู่ไหนแล้ววะ อีหยังวะเนี่ย แล้วล่อนน่ะ เป็นไร ทุกคนคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ หนูเนี่ย ค้นหาบ้านไม่เจอ หนูหาเงินไม่ได้ ผู้จัดการจะต้องโดนทำร้ายร่างกายหนูอีกแน่นอน เอาพวกมาขุดได้ไหม ฉันรู้นะว่าเสื้อผ้าคุณนายเนี่ย นั่นไงฉันว่าแล้ว แล้ว อะไรต่อคะ อะไรต่อล่ะคะ เปิดปิดเปิดปิด กิ๊ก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  แกมันจะมีห้องไหนที่ฉันยังไม่ได้สำรวจไหมหรือว่ามันจะมีห้องลับ ฉัน หรือว่าอยู่ตรงนี้ ฉันจะต้องเอาคนไปให้หมดเลยใช่ไหม โอเคทุกคน เนี่ยแล้วสิ่งที่อยู่ไกลๆอ่ะ พวกเรามักจะไม่รู้เพราะพวกเราไม่ได้เดินมาเช็ค แต่น่าจะครบแล้วแหละแก 3,000 ยาง30,000 ยาง มันยังไม่30,000อีกเหรอโอ้ย 30,000แล้วใช่ไหม ค้นหาห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ <coughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงโดนขาหนีบไปนานละ มาแล้วค่ะให้มาทำอะไรล่ะคะ มาแล้วค่ะ มาอะไร ก็นี่ใช่ไหมอันนี้คือห้องใต้ดินใช่ไหมแก ใช่แหละแกมันคงไม่แกล้งฉันหรอก แล้วมันให้มันทำอะไรอ่ะ แกแล้วมันให้มันทำอะไร ฉันไม่รู้ เปิดปิดเปิดปิดเหมือนเดิมค่ะ ศพคุณนายขอให้คุณนายไปสู่สุคตินะคะ อย่าปิดเยอะได้ไหมแก ฉันขอร้องละ แล้วหล่อนนี่มาอีกแล้วนะ อะ ยังทำด้วยอ่ะ หรือว่าพวกเราต้องขึ้นไปไหมวะ เอาได้เลยปลาไม้ ช่องค้นหาห้องใต้ดิน ที่ซ่อนอยู่ ฉันก็เจอแล้วแต่เคยมันไม่ยอมปลดล็อกให้ฉันสักทีกิน แล้วมาเอาอะไร ปิดแล้วเปิดใหม่ใช่ไหม <coughs> อ่ะ เปิดใหม่ เข้ามาละ แล้วไงต่อ แล้วก็ปิด ฉันลืมไหม จะปิดทำไม เวลามีอะไรพวกเราก็จะได้ออกมาได้เลย หรือว่าเราต้องเดินทุกโชคทุกมุมอ่ะ ก็เจอแล้วเนี่ยแก ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ เห็ดขึ้นค่ะ คุณนายคะ เดี๋ยวสัญลักษณ์มันบอกให้ไปตรงนู้น เห็ดขึ้นนะคะคุณนาย ฉันไม่รู้ ก็เจอแล้วไม่ใช่หรอแก ฉันจะทนไม่ไหวกับหนังแบบนี้แล้วนะ แบบนึงนะคะทุกคน เนี่ย พวกหล่อน หรือว่าเราจะต้องไปห้องนอน ก็เคยมันบอกให้คนลับห้องใต้ดิน หรือว่ามันจะมีประตูลับแถวๆนี้ ทุกคนว่าตรงกำแพงนี้มันมีประตูลับปะ กี่นาทีแล้ววะ อ๋อ 21 แล้วอีดอก เราจะต้องเช็คกำแพง อุ๊ย ทุกคนว่าไหมกำแพงตรงนี้มันดูแปลกๆเนี่ยมันดูกว้างๆมันมืดมีเป็นประตู แต่เราทำอะไรไม่ได้นะคะ คือมันให้ดิฉันทำอะไรเอ่ย quest ก็ไม่เปิดล็อก เจอก็เจอแล้ว กำไรของทีม อ๋อ อันนั้นก็คือเงินของพวกเรา แล้วดิฉันจะต้องทำยังไงหรอคะ หรือว่าเราข้ามขั้นตอนวะ มันเลยเป็นบั๊กก็ ไม่รู้ <laughs> คุณนายคะ ช่วยบอกดิฉันด้วยค่ะว่า ดิฉันจะต้องทำอะไรต่อ ดิฉันหลงค่ะ อันนี้หรือเปล่าแก อืม เอียง เอียงเด้อ เอียงอ๋อ ทุกคนเชื่อไหม หาห้องลับไม่เจอ อ๋อ อย่าเพิ่งปิดไฟได้ไหมขอร้องล่ะ ทุกคนคะ คุณนายอ่ะไม่ยอมช่วยเราค่ะ หนูจะแจ้ง อีหัวตัวนี้มันก็โดนตบมา อีดอก แกฉันต้องทำยังไงต่อไป ทุกคน ช่วยเราช่วยฉันต้องติดอยู่ที่บ้านหลังนี้ตลอดไป เราว่าเราจะรอนะคะ เดี๋ยวหยุดอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการนานๆ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนนะคะ